ทุกคนต้องไม่เชื่อแน่ว่านี่คือพลังของผลมังกร ที่มีพลังที่โคตรจะ โอ พี และก็ยังเป็นผลปีศาจที่ต่างใครๆก็อยากจะได้มันมาครอบครอง กับการ พี วี พี ของพี่ที่โคตรจะเปลี่ยนไป ก่อนที่จะไปดูฝากกดไลค์คลิปนี้ให้กับพี่ด้วยนะครับ ส่วนใครที่ดูแล้วกดไลค์พวกเองทุกคนก็จะมีสิทธิ์จะได้ผลถาวรที่อยู่ในกระเป๋าของพี่ครับน้องชาย หลังจากที่ห่างหายไปนานครับกับ Blox Fruits โอ้โหในที่สุดก็อัปเดตเว้ยและนี่คือพี่มาทำอะไรที่โลกหนึ่งอะเหรอผลถาวรไงพี่น้อง เดี๋ยวรอก่อนครับ ผลมังกรถาวรกับผลแก๊สถาวร พี่เติมจากร้านไหนอะไรครับ ก็ต้องร้านคิตตันช็อปดิครับน้องชาย ปลอดภัยรวดเร็วทันใจแน่นอนครับ นี่ไง โอ้โห dragon ถาวรว่ะโคตรตึง <laughs> พี่เติมมาทั้งหมดสามผลเลยครับทุกคน มีผล dragon ผลแก๊ส แล้วก็ผลเป็นผลอะไรนะ ผลอีกหนึ่งผลนะ พี่จำไม่ได้แล้ว เออ นี่ครับผลแก๊สมาแล้วครับ ว้าวยาฮูยาฮูไหนวะ เฮ้ยแล้วมันอยู่ไหนอะเอ้า เดี๋ยวนะ แล้วต้องใช้ยังไงวะนี่ อ๋อ นี่ทุกคนคือเราต้องกดรับก่อนเว้ย โอ้โห ตกใจเลย คือปกติคือมันไอ้นี่ได้เลยไง มันเข้าตัวเลยครับ แต่ว่านี่คือเราต้องกดรับก่อนครับ โอ้โห ใจหายแวบเลยคิตตันช็อปไม่มีโกงไม่มีบิดแน่นอนครับน้องชาย นี่ โอ้โหผลมังกรว้าโคตรเท่ เป็นไงโอ้โหเฮ้ยมันเราสามารถเลือกได้เลยทุกคนว่าจะเป็นแบบไหนอะเลือกแบบใส่เกราะดิ โคตรสุด บึ้ม โอ้โห โคตรเท่ เท่จัด อันนี้พี่แค่เห็นหน้า ยู ไอ ของการเลือกมังกร พี่ก็ยังตื่นเต้นขนาดนี้ กับ skill Z แค่ skill เดียว โอ้โห ถ้าเห็น skill ทุก skill นี่กูจะขนาดไหนวะนี่ ต่อไปผลแก๊สครับ เนี่ยขอดูผลแก๊สหน่อย เฮ้ย โอ้โห สีม่วง สีม่วงนี่คือสีโปรดของพี่เลยนะไหนขอดู skill ผลแก๊สดิ น่าจะเป็นการทำอะไร โอ้โหเฮ้ยสุดยอดครับ Blox Fruits อัปเดตนี้ เดี๋ยวเราไปฟาร์มกันเลยดีกว่า และเพื่อไม่รอช้า พี่ก็ได้เข้ามาที่โลกสองเลยครับ พอได้มาเห็นหน้าเลือกฝั่งหน้านี้ มันทำให้พี่ย้อนเวลากลับไปในช่วงเวลาที่พี่เล่น Blox Fruits เลยครับ ซึ่งมันก็เกือบปีเลยนะ กว่าพี่จะกลับมาเล่นอีกครั้ง โอ้โห โคตรนานเลยว่ะทุกคน พี่ไม่ได้เข้ามาเล่น Blox Fruits นานแบบนานมากๆเลยนะ เดี๋ยวเราไปที่โลกสามไปฟาร์มกันเลยดีกว่า เอ้ยพี่ลืมมาทุกคน พี่ลืมเปลี่ยนเผ่า น่าจะต้องเปลี่ยนเป็นเผ่าไซบอร์กครับ fragment มีหรือเปล่า โอเค fragment เหลืออยู่นะ โอ้ fragment แม่งก็น้อยครับ ตอนนี้ไม่ได้ฟาร์มเลย ใช่ครับ พี่ลืม พี่ลืมเปลี่ยนเผ่าเป็นเผ่าไซบอร์กครับ ซึ่งจริงๆแล้วเราก็ไม่จำเป็นที่จะต้องเปลี่ยนก็ได้นะ แต่ว่าพี่ตั้งใจที่จะเก็บให้ได้หกร้อยมาร์ทครับ มันเลยจำเป็นที่เราจะต้องเปลี่ยนเป็นเผ่าไซบอร์กครับ เพราะว่ามันจะเป็นการง่ายต่อการฟาร์มนั่นเอง และพี่ก็เพิ่งได้เห็นหน้าตาไอเทมใหม่ครับ ซึ่งจริงๆมันไม่ใช่ไอเทมใหม่นะ ทางแอดมินเขาได้ทำการ remodel ใหม่หมดเลยครับ เรียกได้ว่าแทบ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ครับ remodel ใหม่หมดเลย อะไรที่มันคล้ายๆที่มันจะเป็นเหมือนวันพีซเขาก็ทำการออกแบบใหม่ครับ ให้กลายเป็นในรูปแบบของเขาซึ่งพี่ก็คิดว่ามันก็จะสวยไปอีกแบบหนึ่งนะ แต่พี่ก็งงเหมือนกันว่าไอ้ลูกตุ้มมันเนี้ยมันคืออะไรวะแบบเก่าอะพี่นึกไม่ออกเหมือนกัน และพี่ก็ได้มาเปลี่ยนเป็นเผ่าไซบอร์กอะไรให้เรียบร้อยครับ เสียอีก สองพันห้าร้อย fragment ซึ่งบอกเลยว่าตอนนี้ fragment ของพี่นั้นเหลือน้อยมากๆแล้วครับ พี่ก็ได้มุ่งหน้าไปที่โลกสามครับ เพื่อจะไปทำการฟาร์มที่เกาะช็อกโกแลตนั่นเอง สถานที่ที่เราจะฟาร์มครับ เกาะเดิมเลยเกาะช็อกโกแลตครับทุกคน แต่พี่ไม่รู้เหมือนกันว่าเกาะใหม่คือมันมีหรือเปล่าวะ อันนี้คือพี่เข้ามาแบบไม่ได้ดูอัปเดตอะไรเลยนะทุกคน เห็นคนเขา stream ก็เลยเข้ามาเลยครับนะผลมังกร ขอใช้เป็นแบบใส่เกราะแล้วกันครับ เท่ดี แต่พอเวลาที่พี่จะฟาร์ม พี่ก็ดันใช้ skill ควรไป damage ขึ้นเก้ามันก็ทำให้พี่รู้ครับว่าสายที่พี่เล่นอยู่ มันไม่ใช่สายผลครับ พี่ก็เลยต้องมา restack ใหม่อีกหนึ่งรอบครับทุกคน เสียไปอีก สองพันห้าร้อย อันนี้ยังไม่ไปถึงไหนเลยนะ พี่เสีย fragment ไปแล้ว ห้าพัน ครับ โอ้โห เท่ากับพี่ต้องลงดันนะห้ารอบไปทุกคน โคตรเหนื่อยอะโอเค คราวนี้ก็พร้อมแล้ว พร้อมที่จะฟาร์มแบบเต็มที่แล้วทุกคน <laughs> แม่เกิดไม่ได้เล่นนานครับ งงไปหมดเลยตอนนี้ เรื่องข้อดีของมันก็คือมันโจมตีธรรมดาได้ใช่ไหม เพราะฉะนั้นน่าจะฟาร์มไวแน่นอนครับแต่ว่า damage โอ้ damage มันก็แรงนะทุกคน บึ้ม โอ้โห โคตรแรง แรงจัด <laughs> แล้ว skill ยังอลังการอะพี่ฟาร์มไปแค่กองเดียว mastery ของพี่ก็ขึ้นไปที่หนึ่งร้อยแล้วครับ แล้วก็ได้ skill F เป็นที่เรียบร้อยเป็น skill เคลื่อนย้าย และมาต่างจากเวอร์ชั่นเก่าตรงที่ว่ามันบินได้รวดเร็วยิ่งขึ้นครับ อ่ะรอดูครับ บินใกล้ๆ เนี่ยทำ damage ด้วย เนี่ยโคตรเท่ โอ้โหแม่งเอ้ย คุ้มค่าซะเหลือเกินครับแปดร้อย <laughs> ผมอุปกรณ์แม่งแปดร้อยแล้วทุกคน ยังแพง บึมบัมซัมเบ้ พี่ได้ฟาร์มต่อไปจนกระทั่งพี่สามารถเปิดเป็นเผ่า วี สี่ ได้แล้วครับ หลังจากนี้แหละครับ mastery ของพี่จะขึ้นอย่างรวดเร็ว เรียบร้อยเผ่า วี สี่ คราวนี้ก็จะฟาร์มง่ายแล้วทุกคนถ้าเราใช้เผ่า วี สี่ ความไวของการเคลื่อนที่และ damage ที่รุนแรงจากเผ่าไซบอร์กนี่แหละครับคือคุณสมบัติของมันที่เป็นเผ่าที่เรียกได้ว่าใช้ได้ทั้งการฟาร์มและการ พี วี พี ซึ่งเฟืองที่พี่ใช้อยู่ณปัจจุบันพี่ไม่แน่ใจเหมือนกันนะว่าพี่ใช้เฟืองอะไร ส่วนเมื่อกี้นี้ก็จะเป็นท่าของ skill X ซึ่ง skill X นี่แหละครับเป็น skill ที่พี่ชอบที่สุดครับของขวดมังกร มันจะเป็นการพุ่งไปจับครับแล้วก็เหวี่ยงลงพื้น มันเป็นอะไรที่เท่ซะเหลือเกิน แต่ข้อเสียของมันก็คือ แม่งทำให้จอสั่นครับไอเวน <laughs> ดูมองอะไรไม่รู้เรื่องเลยครับจักรจอสั่นจอสั่นนี่แม่งมันเท่จริงๆด้วยทุกคน skill X อะพี่ไม่รู้จะสรรหาคำไหนมาพูดเว้ยว่ามันเท่จริงๆครับ แม่งโคตรเท่อะ skill X คือมันจะมีสองจังหวะแล้วทุกคนไอจังหวะที่มันจับแล้วปามันก็ทำ damage ด้วยนะโหยังเก่งอะบึมบึมบัมซัมเบ้โคตรเท่โคตรเท่เลยยัดแค่มาตอนนี้ก็ได้ skill C แล้วครับทุกคน skill C นี่ถ้าทำไม่ผิดคือน่าจะกระโดดแล้วก็ยิงนะใช่ไหมใช่ด้วยครับโอ้โหโอ้โหแต่ว่าโคตรอลังการอะเฮ้ยแต่ว่าพี่ชอบแบบเดิมมากกว่าว่ะ skill C นะ skill C แบบเดิมนี่น่าจะง่ายกว่าครับอันนี้เหมือนมันจะกระจายกระจายไงไม่รู้ครับทุกคนโอ้แต่ว่า skill อื่นนี่คือแบบไม่ต้องพูดถึงแม่งเท่จัดโดยเฉพาะ skill X skill X นี่คือเป็นอะไรที่เท่ชิบหายทุกคนอ่ะลองดู skill C ใหม่ครับอันนี้คือพี่ก็อวย skill X เกินไปมันได้แค่เท่ครับแต่พอเวลาใช้ พี วี พี จริงไอ้แม่งเอ้ยใช้ไม่โดนเลยทุกคนขอ spoil ไว้ก่อนครับส่วน skill C ครับพี่ก็มองว่าแบบเก่ามันน่าจะใช้ง่ายกว่าครับส่วนตัวพี่คิดว่ามันยิงแล้วมันเหมือนกระจายกระจายอะทุกคนหรือว่าพี่คิดไปเองก็ไม่รู้นะและเวลาผ่านไปไม่นานครับพี่ก็ได้ฟาร์มมันจนถึงเลเวลสามร้อยห้าสิบซึ่งเราก็พร้อมที่จะใช้ skill กลายร่างแล้วครับเรียบร้อยครับกับเลเวลสามร้อยห้าสิบมาดูกันครับว่ากลายร่างจะเป็นยังไงโอ้โหเฮ้ย ฮะ โคตรเท่ชิบหายโอ้เท่จัด ดู skill C ครับอันนี้คือกดค้างนะทุกคน พี่ไม่รู้เหมือนกันว่ามันชาร์จได้ถึงไหน ฮะ โอ้โหทั้งเกาะ โอ้ ทำ damage ทั้งเกาะทุกคน <laughs> อย่างสุด ต่อไป skill X ครับ skill X นี่คือทำอะไร โอ้โหกรงเล็บมังกร ส่วน skill Z เนี่ยเขาบอกว่ามันชาร์จได้ไกลมากๆครับทุกคนอ่ะเดี๋ยวพี่จะไปไกลๆนะทุกคนอ่ะบนฟ้าอย่างเงี้ยดูดิว่าจะโดนไหมอ่ะตรงนี้ ชาร์จให้สุดเลย โอ้โห บึมบัมซัมเบ้ ขอดู skill C อีกที อันนี้ skill C แม่งโคตรเวอร์อะทุกคนทั้งเกาะ ดู ดู โอ้โห โอ้ใครจะไปสู้กับมันวะนี่ skill F ทำ damage ได้ไหมโอเค skill F ก็เป็น skill พุ่งครับน่าทำ damage ได้แล้วเฮ้ย สามารถพ่นไฟได้ด้วยครับทุกคนกดค้าง โอ้โหนี่เหมือนมังกรใน Game of Thrones เลยอะมังกรที่เขา rework เข้ามาใหม่นี้มันก็จะมีทั้งหมดสองเวอร์ชันครับมันมีมังกรจากฝั่งยุโรปแล้วก็มังกรจากฝั่งเอเชียซึ่งโดยส่วนตัวพี่พี่ก็ชอบมังกรจากฝั่งเอเชียมากกว่าครับมันอารมณ์เหมือนแบบ พี่ไปดูเชิดสิงโตทุกคนแบบนั้นเลยที่พี่เห็นตอนเด็กกูยังชอบเลยส่วนมังกรฝั่งยุโรปนี่หน้าตาของมันก็จะคล้ายๆกับใน Game of Thrones หรือไม่ก็ House of the Dragon นะทุกคนคือมันเป็นมังกรแบบมังกรฝรั่งอะเออนั่นแหละ <laughs> เดี๋ยวลองเอาไป พี วี พี ดีกว่าครับพี่ว่าแม่งโคตรโกงเลยตัวนี้และมันก็ถึงเวลาที่พี่จะมาเคาะสนิมที่มันติดอยู่บนมือของพี่ครับหลังจากที่พี่ได้วางมือไปเกือบปีครับรู้สึกว่าฝีมือของพี่นั้นมันจะตกเล็กน้อยครับไม่ใช่เล็กน้อยดิตกเยอะเลยครับทุกคน <laughs> เหมือนกูเล่นใหม่อ่ะเหมือนมือใหม่อ่ะทุกคนอันนี้คือคนที่พี่เจอค่าหัวของพวกเขาไม่ถึง สิบ เอ็ม เลยนะแต่ค่าหัวของพี่ ยี่สิบเก้า เอ็ม ครับ โอ้โหทุกคน ไม่ได้เล่นนานครับทำไมกูไกลจังวะ เดี๋ยว โคตรไกลเลยว่ะใช่ครับมันเป็นอะไรที่พี่รับไม่ได้ครับไอ้กูโดนตบเป็นว่าเล่นเลยครับ <laughs> คือแต่ละสกงแต่ละ skill นี่คือเรียกได้ว่า นิ้วคือไปแข่งอะคือเข้าใจอารมณ์นิ้วแข็งไหมทุกคนกดไม่ไปอะ <laughs> หรือว่ากูแก่แล้ววะ เฮ้ย โอ้โหโดนหมัดมังกรตายโอ้ยนี่แม่งค่าหัว เจ็ด เอ็ม แม่งโหดจัดเลยอะ <laughs> หรือว่าฝีมือเราอ่อนวะ พี่ว่าพี่น่าจะอ่อนขึ้นนะทุกคนตอนนี้คือน่าจะไม่ไหวครับมันก็ต้องใช้เวลาในการรื้อฟื้นสักนิดหน่อยอะนะบวกกับผลมังกรนี้ก็เป็นผลมังกรใหม่ด้วยครับพี่ก็ยังไม่รู้ combo อะไรนะพี่ได้โดนตบเป็นว่าเล่นครับแต่ก็ดีนะที่พี่เอาฝั่งมารีนมาเล่นถ้าพี่เอาฝั่งโจรสลัดมาเล่นค่าหัว ยี่สิบเก้า เอ็ม คงจะโดนล้อแน่นอนครับ ยี่สิบเก้า เอ็ม fake <laughs> กูเล่นเหมือนค่าหัว สองจุดห้า เลยครับทุกคน โอ้โหแบก อย่างกำอะแต่พอที่พี่ได้เล่นมาสักพัก ดูเหมือนว่าเครื่องยนต์มันจะติดแล้วครับ ฝีมงฝีมืออะไรเริ่มจะกลับมา พี่ได้หนึ่งหนึ่งกับคนที่ใช้เผ่าสกายกับผลคิสเนะคนนี้ครับ แต่ดูเหมือนว่าผลคิสเนะก็ยังเหมือนเดิมนะครับ เรื่องความเร็ว ไม่มีอะไรที่มันตามได้ครับทุกคน แต่พี่ก็ลืมไปครับว่าไอตัวของพี่คือมันมี super jump ครับ แต่พอจะนึกได้มันก็ไม่ทันแล้วครับ ความไวของผลคิสเนะเรียกได้ว่าน่าจะติด top หนึ่งของ Blox Fruits เลยก็ว่าได้ครับ ไม่มีผลอะไรที่มาตามได้ครับ นอกจากโปร แล้วก็มาเจอกับคนที่ใช้ผลคิสเนะอีกแล้วครับ อีกหนึ่งคน ซึ่งเจ้าคนนี้เลือดของเขาก็ low มากแล้วครับ แต่พี่ไม่สามารถที่จะ one shot ได้ครับ มันเลยทำให้เขาครับมีโอกาสที่จะแปลงร่างแล้วก็วิ่งหนีไปที่กลางทะเล ทำยังไงได้แล้วครับทุกคน <laughs> กูตามสุดอะตามสุดซอยอะแต่ก็ตามไม่ทันครับ และในที่สุดครับ พี่ก็สามารถ kill ได้แล้วครับหนึ่งตัว กูเล่นมาตั้งนานเพิ่ง kill ได้หนึ่งตัวเนี่ยทุกคน โคตรภูมิใจเลยวะหลังจากที่ห่างหายมาเกือบปีแล้วทุกคน พี่ได้ย้อนเวลาดูคลิปครับ พี่ไม่ได้เล่น Blox Fruits ไปประมาณ สิบเอ็ด เดือนนั่นเองครับทุกคน คลิป Blox Fruits ที่ลงล่าสุด อืม สุดยอดเลย และพี่ก็รู้สึกว่าตอนนี้ฝีมือของพี่เริ่มกลับมาแล้วครับ ประมาณ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์แต่ว่ายังไม่เต็มร้อยนะทุกคน เพราะว่าเมื่อก่อนพี่โหดกว่านี้ครับ เอาง่ายๆเลย เตีย skill X โอ้โห skill X พอโดนแล้วคือมันแรงครับทุกคน และที่สำคัญคือมันเท่ด้วย มันสามารถต่อ combo ได้ครับ ถ้าเราใช้ skill X โดนปุ๊บแล้วก็ยิงด้วย skill C แต่พี่รู้สึกว่ามันสามารถเปิดฮาคิหลบได้นะครับ skill C และพี่ก็เพิ่งรู้อีกหนึ่งเรื่องครับว่า skill V ของมันมันสามารถกลายร่างเป็นร่างไฮบริดได้ด้วยครับ ซึ่งมันจะทำให้เราตัวใหญ่ขึ้นครับทุกคน น่าจะเป็นการบวก damage เพิ่มด้วยนะ และพี่ก็ได้กลับมาฟาร์มมาต่อครับ ซึ่งการฟาร์มในครั้งนี้พี่ก็ได้ใช้เป็นมังกรจีนครับ ซึ่งมันเป็นมังกรที่พี่ชอบครับทุกคน นี่แหละมังกรของแท้ครับ มังกรในอุดมคติของเรา โอ้ เฮ้ย มังกรมีสองร่างครับ มันมีร่างไวเบิร์นกับร่างมังกรธรรมดา อันนี้เหมือนเป็นมังกรจีนนะครับเฮ้ยเท่ว่ะไอ้ตัวนี้เท่จริงเฮ้ยตัวนี้เท่กว่าไวเบิร์นครับ โอ้โห โอ้ โอ้ skill โคตรอลังการ พี่ไม่รู้จะสรรหาคำไหนมาพูดครับ ว่ามังกรเวอร์ชันนี้ อย่างเท่อะกูพูดคำว่าเท่กี่ครั้งแล้ววะ <laughs> ใครรู้ว่าพี่พูดคำว่าเท่กี่ครั้ง คอมเมนต์มา เดี๋ยวพี่จะมีรางวัลให้ครับน้องชาย พี่ได้ฟาร์มจนตอนนี้เลเวลของพี่นั้นห้าร้อยแล้วครับทุกคน เหลืออีกหนึ่งร้อยสุดท้ายครับ และพี่ก็นึกขึ้นได้ครับ ว่าหมัดมังกรเขาก็ปรับใหม่ด้วยนี่ว่า เพราะว่าพี่โดน skill ของหมัดมังกรไปตุยนั่นเองครับ พี่ก็ได้มาที่เกาะเรือผี เพื่อที่จะมาเปลี่ยนเป็นหมัดมังกร วี สอง ครับ แต่พอพี่ได้ขึ้นไปครับ อ้าว เอ็น พี ซี หายไว้ทุกคน ก็ได้ไปหาข้อมูลดูนะครับ ว่ามันหายไปไหน ซึ่งมันก็ย้ายไปอยู่ที่เกาะไฮด้านั่นเองครับทุกคน และหมัดมังกรนี้มันก็ยังสามารถอัปเกรดได้อีกด้วยนะทุกคน ซึ่งพี่ก็ต้องไปทำโครงทำ quest อะไรอีกนะ ซึ่งมันมีของอีกเยอะเลยครับ กับการที่พี่จะต้องตามหา ถ้าใครอยากดูคลิป Blox Fruits ต่อๆไป ก็ช่วยกดไลค์เป็นกำลังใจให้กับพี่ด้วยนะครับน้องชาย หลังจากนั้นพี่ก็ได้มาทำการฟาร์มกันต่อครับ เพราะว่ายังขาดอีกแค่ไม่กี่ไม้ครับ พี่ได้ลองใช้หมัดมังกรต่อยธรรมดาไปหนึ่งหมัด damage สองพันหกร้อยครับทุกคน โคตรแรงครับ หลังจากนั้นพี่ก็ได้มาสู้กับบอสบิ๊กมัมเพื่อจะมาทำการเก็บ mastery นั่นเองครับ โดยใช้ผลมังกร โอ้โห เป็นอะไรที่โคตรปึ้มบั้มซัมเบ้เลยครับทุกคน ลุมเซิงบิ๊กมัมอะ mastery ที่พี่ได้ก็จะได้มาทั้งหมดสามเลเวลครับหลังจากนั้นพี่ก็ได้กลับมาฟาร์มสถานที่เดิมกันต่อครับซึ่งพี่ก็แปลงร่างเป็นไฮบริดในการฟาร์มไปนะมันจะเพิ่ม damage ในการฟาร์มด้วยครับทุกคนหลังจากนั้นก็ได้มีคนเสกคาตาคุริออกมาครับพี่ก็ได้ไปเซิร์งบอสคาตาคุริสักหน่อยเพื่อที่จะทำการเอา fragment เล็กน้อยครับแต่บอสคาตาคุริครับแม่งไว้มันก็ยังโหดอยู่เหมือนเดิมครับทุกคนโอ้โหยังถึกเลยกว่าแม่งจะตุยยังนานนะทุกคนได้มา หนึ่งพัน fragment เก็บไว้ใช้ในอนาคตครับและพี่ก็ได้กลับมาฟาร์มที่เดิมซึ่งตอนนี้พี่ยังขาด mastery อยู่แค่สามสิบสอง mastery ครับและในที่สุดครับเวลาที่พี่รอคอยมันก็ได้มาถึงสักทีครับหกร้อย mastery กับผลมังกร rework ครับทุกคน เรียบร้อยครับหกร้อย mastery โอ้โห ใช้เวลาไปก็หลายชั่วโมงกันทุกคนประมาณ สองถึงสาม ชั่วโมงครับหกร้อย mas บอกเลยว่า damage นี่มหาศาลแน่นอนครับซึ่งเขาบอกว่า skill Z เนี่ยมันสามารถชาร์จครับแล้วก็ยิงได้โคตรไกล แต่มันสามารถชาร์จไปด้วยแล้วก็บินไปด้วยได้เว้ยดีจัดเลยดูดิ โอ้โห ยิงทีแม่งล่อไปครึ่งเกาะ โคตรแรง